ใช่ค่ะปีนี้พเซึนตงพิเซนเตอร์เขา้ามาเยอะไหมคะค่ะก็วันนี้ก็มาเปิดตัวพิเซนเตอร์ตัวใหม่ะคะ่ะของชื่อว่าโทเมโตเะะ้เฟล็กค่ะก็ดีใจมากๆเลยเป็นบริษัทที่คุณท่านประธานเขาเป็นพี่ชายพี่สาว,วไม่พอดีด้วยะคะ่ะก<ม>็พี่<ม>โอ๊กับพี่โอ๊อเป็น,เป,นเป็นแบบท่านประธานบริษัทแล้วตอนนี้อะไรนะคะ <S <s เป็นบริษัทของเขาเลยค่ะก็มาแสดงความยินดีด้วยแล้วก็มาในฐานะพิเซนเตอร์ด้วยค่ะปีนี้เยอะไหมคะค่ะ<ม><ม>ก็ เหมือนเดิมค่ะออยังรับได้อีกนะคะ <laughs> ยังมีส่วนไหนที่ยังไม่ได้รับบ้างไหมคะอ,อุ <laughs> ออ้ยมีเต็มเลยค่ะสามารถรับได้อีกเต็มเลยค่ะตอนนี้ใข่ของ <laughs> ค่ะก็ช่วงนี้ถ่ายละครอยู่ด้วยค่ะใช่ใช่สำหรับงานในเรื่องพิสเซนเตอร์ก่ะปีหน้าอะค่ะมีแบบว่าคุยอะไรกันอยู่บ้างไหมก็จริงจริเรื่องพิเซนเตอร์ก็มีคุยอยู่ตลอดค่ะทั้งพี่ผู้จัดการก็จะคอยดูคอยคุยให้อยู่เรื่อยๆค่ะใช่ค่ะประกอบกับเดี๋ยวมีละครออนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะนั่นแหละค่ะสามารถรับได้อีกนะคะ ค่ะทีนี้เด็กๆนักแล้วรุ่นใหม่เราน้องเข้ามาเยอะแล้วอะไรอย่ะเราเองต้องดูแลตัวเองด้วยด้วยน้องๆรุ่นใหม่อะไรนี้ใช่ไหมคะจริงๆตอนนี้ก็คือแบบวงการเราก็ค่อนข้างกว้างมากแล้วก็จริงๆตอนนี้ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โกโ b อลมากๆแล้วอะค่ะมันไม่ได้อยู่แค่ในเมืองไทยอย่างเดียวมันแบบโอ้โหแบบมีประเทศนงประเทศนี้อะไรเยอะๆมากมายก็ก็ต้องจริงๆเราก็ดูแลตัวเองเหมือนเดิมค่ะก็ คุณภาพงานที่เราทําน <ะ S 1> ักแสดงอะไรเงี้ยค่ะ<ม>สิ่งที่เราทำแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆไม่อยู่ค่ะค่ะโตแล้วแต่ว่าหน้าเราก็ยังสตามไม่อยู่อันนี้ยังขายงานไะด้ก็นี่ละค่ะก็มีแบบดูแลตัวเองด้วยที่แบบอ่านหน้าเด็กตัวเล็กอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบความชโชคดีแต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองไปด้วยเหมือนกันค่ะ,ะเพราะว่าแบบอายุก็เยอะขึ้นนิดนึงแล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะงานละครลักตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะกัน ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่สองเรื่องเลยค่ะมีมาตาลดาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชื่อมือปัดกระทา่วกค่ะ <c oughs> ก็ถ่าย,ยเรื่องหนึ่งกับน้องเจมเจมส์ M, M, อีเรื่องหนึ่งกับพี่เต๋อค่ะใช่ ดูเหมือนพระเอกทังพู่นี่คือพี่แก้งพี่อัมพี่อ,อะไร <c oughs> ดีค่ะสนุกดี <c oughs> ไปกองเหมือนแบบไปเล่นกับเพื่อนเลย <c oughs> แต่ว่าจริงๆเราไปทํางาน <c oughs> ค่ะมีมีแบบเจมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกลงอะไรเราก็ไมเราแบบอาศัยความแบบตัวเล็กข,ของเราค่ากเราอะไรอย่างเงี้ยมีไหม <c oughs> จเจมหรอคะ่ะเขาก็จะเจ้แจ้วของไปเลยค่ะเขาเป็นคนแบบคุยเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบร้องเพลงคือเวลาจริงๆพระเอกของต้ยสองคนเวลาเขามาที่กองกองก็จะเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบสดชื่นเวลา มีเขามาอะไรเงี้ยค่ะทหมืเต้พ้องพี่เต๋อเลยอ๋อแล้วแล้วอย่างพี่เต๋อล่ะคะเต๋อแ่ะเป็นไงบ้างเขาข้างรัดนะมาข้างกล่างหลังมางกวีดีโอคอลหาน้องใหม่ตลอดไหมก็มีบ้างค่ะมีบ้างก็มีล่าสุดก็แบบช่วยโปรโมทเต้นเต้นเพลงอะไรอะไรเงี้ยโอเคของน้องใหม่ใช่เพลงน้องใหม่น่ารักน่ารักมากเคยเห็นหมดนี้เขากออกไหมคะจริงๆเป้ยอะรู้จักพี่เต๋อมาเป็น10ปีแล้วค่ะแต่ไม่เคยร่วมงานด้วยเลย คราวนี้ก็คือเป็นการแบบทำงานด้วยจริงๆแล้วก็อยู่ด้วยนานก็ไม่ค่อยเห็นโหมดแบบข้างลัดเบอร์นี้อะไรค่ะแต่ว่าตอนแรกจริงๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าเเขาก็จะเป็นคนแบบน่ารักกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอได้มาอยู่มาเจอจริงๆก็คือเข้างลัดจริงหละเรามีแซวบ้างไหมคะเวลาแบบค a วิดีโอคอ l หทำานก็แซวบ้างค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไปแบบแซวอะไรเยอะมากก็จะมีแบบคุยกันนะอะไรอย่างเี้นิดหน่อยค่ะ แล้วเติร์กกับเติร์กจะไหนทางหลักมากันค่ะค่ะให้เป็นทางนั้นไปก่อนได้เลยค่ะวันนั้นเป็น่างไปสัมภา์ไปได้คุยกับเขาพูดเติรกนะก็มีก็มีคุยค่ะเราให้ฟังว่าสัมภาษณ์มาอะไรเขาว่ายังไงบ้างเขาก็ไม่ได้ว่าอย่างไงค่ะเขาก็แล้วแต่เราอยู่แล้วคือเขาจะไม่มาออกสื่อพร้อมกันมีงานคู่กันอะไรบางอืม เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยๆดูไปตามสถานการณ์ดีกว่าค่ะก็อาจจะมีบ้างงานที่แบบเรารู้จักใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆก็อยากใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้จะต้องมาแบบว่าลบๆซ่อนๆหรือว่าอะไรก็คือเวลาไปไหนทําอะไรก็ก็ออกไปข้างนอกปกติเลยค่ะถ้ามีงานติด <expl od it> ต่อกับคู่กันนี่พร <c oughs> <ırım> ้อมไหมงานงนคู่เหรอเออเหื่อเื่อเขาจะเขาจะงงไหมคะเออเหื่อไง ก็เป็นอันนี้ก็เป็นสิ่งใหม่เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนในวงการด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าสมมติว่ามันมีงานอะไรที่มันเป็นแบบงานที่เรารู้จักกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็อาจจะไปอันนี้ไม่แน่ใจค่ะก็ต้องลองคุยกันก่อนใช่ลองคุยกันก่อนลองดูด้วยว่าอนาคตมันจะมีอะไรเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือถ้าเขาทํางานของเขาเต้ทํางานของเต้มีอะไรที่เหมือนปรึกษาคุยกันได้ก็คุยกันค่ะตอนนี้ก็เหมือนเป็นเพื่อนคุ้คิด อะไรประมาณนั้นค่ะก็เหมือนเพื่อนคู่คิดคุยกันได้ในหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสได้เห็นภาพภาพคู่หรอคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ยังไม่อยากบอกว่าจะลงเมื่อไหร่อ่ะค่ะมันจริงๆมันขึ้นอยู่กับฟิลของเรามากกว่าค่ะว่าเออเราคุยกันไปนานแค่ไหนเราวคืนไม่อยากแบบว่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตามฟิลค่ะก็เรามีการเรามีการคุยกันก่อนไหมคะว่าเออจะถ้าจะลงมูกเนี้ยต้องขออนุญาตก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คุยนะคะืมไม่ได้คุยก็ถ้าเขาอยากจะลงก็ก็และะ้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็จะค่อนข้างเหมือนมีความแบบเก่งใจเรานิดนึงอะไรเงี้ยใช่แต่ถ้าเราจะลงเนี้ยเราต้องบอกเขาก่อนเลยเแต่ว่าไม่น่าเป็นไรนะคะมันเป็นไอจีมันเหมือนมันเป็นสถานที่แบบส่วนตัวแบบเราอยากลงอะไรก็ลงเลยเก็ไม่อยากจะเป็นแบบจำกัดเขาว่าเอยอย่าลงรูปเรานะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบมันก็ไม่น่าไม่น่าใช่มันก็เป็นพื้นที่ของเขาถ้าเขาอยากลงก็ ก็ลงก็ได้เองไม่ติดสมมติว่าไม่ติดค่ะล่าสุดงานของก้าวค่ะอ<า>ัพเดทได้เจอฮันโซฮีแล้วยฮันโซฮีคือสวยมากค่ะเด <c oughs> ้แบบเขาคือเขาสวยแบบเดิน <c oughs> คือผ่องมาเลยอะค่ะแบบแล้วก็แบบตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยตัวจริงก็คือสวยมากๆเพราะนั้นก็ก็ได้เจอเขาทุกคนก็เหมือนแบบรอคอยเขาเนาะจะได้เจอได้ถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แตนได้ม <c oughs> ีการคุยกับเขาบ้างไหมคะอืมไม่ไม่ได้คุยมากค่ะแต่ว่ามีได้เซลฟี่ด้วยนิดหน่อยค่ะใช่หมายความว่าสวยคู่เลยนะอไม่กล้าทียบค,ค่ะค่ะแล้วก็อาจจะสวยในยแบบของเราอเอ้ได<ห>้ <Okay S 2> ค่ะขอบคุณนะคะ,คะ Welcome, Welcome to Star, to Star Society. Society.